さよならその口癖は誰譲りなの会うたびに
ได้มุมมองความคิดหลาย ๆ อย่างครับผม แล้วก็รวมทั้งกับความสุขเป็นเรื่องเล็ก ๆ เราสามารถมีความสุขกับเรื่องเล็ก ๆ ได้
อยากแนะนำให้พ่อแม่มาดูให้เข้าใจเด็กมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาแต่ละคนนะคะก็จะมีธรรมชาติของเด็กที่แตกต่างกันนะคะ แค่ความเข้าใจค่ะ มันก็เสริมเติมความรักภายในครอบครัวได้นะคะ
หนังเรื่องนี้เขากำลังพยายามจะบอกเราด้วยว่าต่อให้เราเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว เราก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ในนั้น แบบเดียวกับโต๊ะโตะจังที่แม้เขาจะเติบโตไปอีก สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี เขาก็ยังพร้อมที่จะเรียนรู้กับโลกใบนี้ต่อไปเช่นเดียวกัน
ทำไมใครๆถึงพากันว่าฉันเป็นเด็กเจ้าปัญหากันนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ดีๆ ที่เหมาะสำหรับพ่อแม่นะคะทำให้พ่อแม่อย่างเราค่ะ เข้าใจลูกมากยิ่งขึ้นนะคะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงได้เข้าชิงรางวัล Japan Academy Film Prize ในปีที่ผ่านมา สมมงแล้วที่ได้เข้าชิงรางวัลนี้จริงๆครับ
รับรองค่ะว่าเสียน้ำตาแน่นอนค่ะ
ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชั่นโต๊ะโตะจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง
พูดหน่อย
สนุก
อ่ะอยากมาดูอีกไหมคะ
อยากมาดูอีก
อ่ะบอกสิว่ามาดูกันเยอะๆค่ะโต๊ะโตะจัง
มาดูกันค่ะโต๊ะโตะจัง